อ้าวเรียบร้อยครับเรียบร้อยครับเรียบร้อยครับโอ้ เรียบร้อยครับเรียบร้อยครับตัวที่สามครับ โอ้มันดีพี่น้อง ขอท้ายครับตัวที่สามนะครับพี่ครับ ตัวที่สามเลยพี่น้องตัวที่สามนะครับ ขอท้ายครับ จะดินจะดินลูก
ก่อนอื่นก่อนไก่ก่อนสิไปสิมาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางทีมงาน อะเมซิ่ง อีสานด้วยครับพี่น้องกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับกดติดตามให้ด้วยนะครับกดแชร์ด้วยนะครับพี่น้อง
สวัสดีครับพี่น้องครับพบพ้อกันอีกแล้วครับกับบ่าววูดดี้ครับ อะเมซิ่ง อีสานครับมื้อนี้สิพาพี่น้องไปแก้ตัวครับ ไปมาแล้วพี่น้องไปมาแล้วไปแง่ไข่มดแดงมาแล้วครับ อันนี้แง่ห้างเดียวของเด้อพี่น้องเนี่ย โอ้มีแต่ไข่ตรงๆงามๆครับ ไปแง่อยู่เอ้ย กุกติ้วครับ กุกติ้วหลังบ้านครับ โอ้เต็มเลยตรงๆพี่น้อง ก้อยกินซะบ่พี่น้อง แบ่งก้อยซะบ่ฮะ มื้อนี้สิพาพี่น้องไปแก้ตัวครับ มื้อนั้น ไปสวยมื้อนั้น ไปก็ เที่ยงเกือบบ่ายโมงครับมื้อนั้นไปซีดเบ็ดครับ ได้ปลาสิบกว่าตัวนึงเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่อยู่มื้อนี้ว่าสิไปแต่เช้า สิได้บ่ได้กะ ลุ้นซอยกันเด้อพี่น้องเด้อเอาใจเสียซอยกันครับ ก่อนอื่นก่อนไกลครับกดไลค์กดติดตามกดแชร์ ให้บ่าววูดดี้เด้อพี่น้องเด้อกับทีมงาน อะเมซิ่ง อีสานครับ ฝากเป็นกำลังแรงใจให้ลูกให้หลาน คนอีสานบ้านเฮาเนี่ยเด้อครับเด้อ สิได้บ่ได้ ไปซีดนำกันพี่น้อง ครับได้หลายๆจนว่าย้ายไม่เห็นครับ ยายว่าใครเป็นงามหันแบ่งไว้กูก้อยจักหน่อยเลยครับสิแบ่งไว้ยายจักหน่อยครับ ปั๊บปั๊บ ครับแบ่งไว้ยายก้อยกินครับผม ผมก็เหลือจะมีละ ซีเบ็ด รุ่นเจอกันเด้อพี่น้องนะครับ ซีเบ็ดน้ำกันพี่น้อง อันใดก็จะมาต้ม ใจเที่ยงนี่แหละครับ เอามันออกแล้วพี่น้องเอาแล้วครับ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 กินแล้วกินแล้วกินแล้วพี่น้องกินแล้วกินแล้ว โอ้ย ได้แล้วครับพี่น้องครับตัวแรกแหกมันครับตัวแรกแหกมันครับ เออตัวแรกแหกมันพี่น้อง แง่แค่มดแดงครับที่เก่าครับ ได้แล้วพี่น้องตัวแรกครับ โอ้ถ่าย แหกมันครับผม ตรู เรียบร้อยครับ เรียบร้อยพี่น้องครับตัวนึงแล้วครับ เอาหางใหญ่ใส่นอกแบบเนี้ย ปั้นข้างล่างใส่ปะ เสียไปไหนวะ นี่ครับพี่น้องครับ สิลองกอตะไคร้มันมึงครับ บ่ต้องใส่ไอ้ สิลองกอตะไคร้มันครับ บ่ต้องใส่ไอ้ ยางควายลงพี่น้อง เพียงได้ครับลองครับ กอดหน่อยผดบ่ มันเห็นเงียผู้ขาบ่ล่ะครับมันกอดหน่อยแท้ มาลูกมา เอาละครับ กินกันครับกินคือกันครับกินคือกันครับตะไคร้มันก็กินคือกันครับ มาแล้วครับ ไข่มันก็กินคือกันครับ มาครับตัวที่สองครับตัวที่สองครับตัวที่สองครับ โอ้ปากแต่เกือบฉีกเลย เรียบร้อย ตัวที่สองครับ เรียบร้อยพี่น้องครับ ครับอีกอีกอีกลองมึงพี่น้องลองมึง เดี๋ยวตะไคร้นะครับเนี่ย ปั๊บ ส่งปติ ไปแล้ว เอากินกันนะโอ้หลุด ตอนแล้วครับพี่น้องครับเมื่อกี้ตอนแล้วครับแต่ว่าหลุดครับ มันซิมมือซะว่านี่ครับเอา เอา เอาแล้วครับเอาแล้ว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  ไม่กินละ บ่ได้เอาไม่ตอนเรียนนี่เงี้ยนะกินกินมุมครับมุมครับลูกมุมครับ บอกให้มุมครับโอ้ <laughs> น้ำอยู่ไข่มดแดงออกมาเลยพี่น้อง <laughs> น้ำอยู่ไข่มดแดงออกมาแล้วครับแฟบมาแล้วครับตอดครับเปลี่ยนเปลี่ยน เปลี่ยนหน่อยไหมครับ ครับไข่มดแดงครับ บ่ใส่ ยางควายครับ เสียตะไคร้ตรงๆไทยรอบมือพี่น้อง ไปแล้วครับไปแล้ว ซิ่วตัวดึงนะ อ้าวเรียบร้อยครับเรียบร้อยครับเรียบร้อยครับโอ้ เรียบร้อยครับเรียบร้อยครับตัวที่สามครับ โอ้มันดีพี่น้อง เขาท้ายครับตัวที่สามนะครับนี่ครับ ตัวที่สามเลยพี่น้องตัวที่สามนะครับ เขาท้ายครับ เดี๋ยวดินจะดินลูก โอ้ ตัวที่สามเลยพี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยวเอาปลา เอาปลาใส่ เอาน้ำใส่ปลากันครับแล้วมันจะตายครับ ครับพี่น้องครับบรรยากาศอีสานบ้านเฮาครับผม บางสองสามมือวันหนึ่งเนี่ยฝนตกมาแห้งๆพี่น้อง แต่ว่าตกมาช่วงก่อนที่แจ้งครับกบเขียดก็เลยออกบ่ค่อยหลายปานใดครับ แต่ว่าก็มีผู้ใดหลายอยู่ ผู้ใดเที่ยวสองสามโลก็มี แต่ผมคิดว่าคันตกมาอีกบาทนี่แห้งๆจากบาทหนึ่งโอ้ย สิคักเติบอยู่พี่น้องครับ เรื่องก็สิออกทั้งกบทั้งเขียด ก็สิจังอยู่พี่น้องครับ เอาลุยต่อครับลุยต่อ ผ่านไปแล้วครับพี่น้องครับได้แล้วสามตัวพี่น้องครับ นั่งข้าวเดียวครับได้สามตัวแล้วพี่น้องโอ้แตกแล้วใครเนี่ยนี่ เป็นไงเนาะ อ๋อนี่ครับ ไปอีกแล้วครับ ฮึบ เรียกครับเรียกปลาครับ อ้าวก็ยิงนะมันเนี่ย มาแล้วครับเริ่มซิมแล้วครับตอนแล้วตอนแล้วตอนแล้วเรียบร้อยพี่น้องเรียบร้อยครับตัวที่สี่ครับ โอ้บอลทำทาเลยครับพี่น้องครับนี่ น้องธรรมศาสตร์ด้วยนี่ กี่เขาเจ้ากะตะกี้เขาเจ้าเคยเลี้ยงอยู่ครับแต่ว่าเขาเจ้าซาแล้วมันเอาพงแค่เอาปลานิ่นมาเบิดครับมันก็เลยเหลือเหลือมากแล้วเพิ่นก็บ่ได้ปล่อยอีกครับ เหลือมากก็เป็นปลาธรรมศาสตร์ไปเลยบัดนี้ ครับเฮียได้บัดนี้ มินเนาะ ปลาก็ขาดจ้ะเนาะ จะรู้จะรู้ ป๊าบตัวที่สี่ครับผม จัดไปตัวที่ห้าพี่น้อง ตัวที่ห้า ป๊าบ ตัวที่ห้าเขาตัวใหญ่เด้อตัวที่ห้าตัวใหญ่เด้อ ตัวใหญ่เด้อตัวที่ห้า ช่วงนี้หนีโรคหนีภัยครับหนีโควิดพี่น้อง หนีโควิดมาหากินปูกินปลาครับ สามารถเท่ากับหากินทั้งสิ้นละพี่น้อง เป็นหมอลองหมอลำก็บ่ค่อยมีการมีงานดอก นักร้องหลายครับหมอลำหลายช่วงนี้แห้งมาเจอกับบัก โควิดโควิดอิหยังนี่แหละ แห้งจัง เงินไปลงทะเบียนไว้หาพันจักสิได้หมู่บ่นี่ จักสิผ่านมาพันเอาละครับเอาละครับพี่น้องตอนแล้ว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  ตอนแล้วตอนแล้ว ดึงดึงดึง ดึงไหม อืมดึง สิมึงสิบ่เหรอ อ๋อติดเสือ <laughs> โอ้บ่ได้ติดแล้วพี่น้อง ขอท่าขอท่า ว่ามันว่ามันมันตอดซื่อๆไหมครับบ่ได้แท้ว่ามันตอดซื่อๆบ่ได้แท้มัน มันติดแล้ว ตัวน้อยบ่ว่ามันเลย บ่จมปอมมัน เออเออเออ ตัวที่ไรหรือบ่ได้ลืมแล้วเนี่ยอ๋อจะดิ้นจะดิ้น ปั๊บ เรียบร้อยครับ ดิ้นแห้งเลย คักบ่ดิ้นเนาะ ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปไปเลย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  มา โอ้ นี่แต่ตัวทองใครๆครับ ไปต่อพี่น้องเฮา ถอดเลยครับ ปึ๊บ ตัวที่อะไรเลยตัวที่อะไรเลย ตัวที่หกบ่ หางหก เอาตอดตอด กินเหยื่อมากินเหยื่อ เอามาเลยครับเมื่อกี้เห็นตัวเลยครับ บักหน่อยๆมาตอดเลยเมื่อกี้นี่ โชว์แผงพร้อมเอาแล้วตอดแล้วพี่น้องตอดแล้ว เรียบร้อยตัวนึงนี่แหละครับ ตัวน้อยขึ้นมาโชว์แผงเมื่อกี้พี่ผู้ชม เอา เอาไปก่อนแล้ววะ มันได้หลายจังสิปล่อยตัวน้อยๆโอ้ แยงข้าปากอยู่ครับ ปึ๊บอ่า ตัวที่หกแล้วครับนี่ตัวที่เจ็ดครับ ตัวเจ็ดครับ ตัวเจ็ดครับ เอ้า ไว้เถอะล่ะ แล้วย้อนลงตอดปึ๊บหลุด รวมปั๊บหลุด ป้อมก็ได้ ตอดแล้วครับตอดแล้ว ดึงดึง ดึงมาลูก ดึง นิ่งแล้วนิ่งแล้ว ให้เริ่มเด้อพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ลูกให้หลานนะครับ อะเมซิ่งอีสานครับบาววูดดี้ครับผม อีกหนึ่งช่องทางการรับชม ให้ความบันเทิงความสนุกสนานครับเอาแล้วครับดึงแล้วครับดึงกันพี่น้องโอ้ หลุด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  ใส่มันจิ้มซื้อเมื่อกี้ เอา มามามา สงสัยปลาหน่อยครับ เมื่อกี้นี่ ตอดจิ้มมือซื้อระหว่างระหว่างมากิน มันจมเลยวะ ไม่ไม่ไม่ บ่ทันพ่อ สามสิบนาทีอยู่ครับได้ปลาหกเจ็ดตัวแล้ว ส่งสิได้ขึ้นเมื่อตะเวนอยู่มื้อนี้ อย่าดิ้นอย่าดิ้นลูกอย่าดิ้นอย่าดิ้น โอ้ บ่อนว่นหลายอยู่ สองดวงกันนะ ใส่อีกขั้นหนึ่งกันนะเบ็ดนี่ ตอนนี้ บาวดีว่าจะใส่อีกขั้นหนึ่งครับขั้นนี้ครับ เอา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  เอาเอาเอา บ่ทันมันสั่นพี่น้องค่าใส่ ค่าดึงเบ็ดอีกอันหนึงอยู่ เด้อใจเย็นเด้อป่าเด้อ กี่ดึงอยู่นี่หนีไปใช่ละบัด ตอนนี้หย่อนไปสองคันแล้วครับเบ็ดครับ หย่อนเบ็ดไปสองคันแล้วพี่น้อง รุ่นครับ ขั้นซ้ายกับขั้นขวาครับ ขั้นขวาเนี่ยเอาลงไหมครับ ปลาที่สนใจขั้นใดครับ เขาไม่จับ ส่งมิดแถบนี้ ไปแล้วครับไปแล้วครับ นึ่งไปแล้วครับโอ้ย ตื่นครับสงสัย มันว่างเบ็ดเราปลายเบ็ดจุ่มน้ำ เวลาเขายกขึ้น น้ำมันก็ น้ำมันสะเทือนอยู่เลยพวกนี้ ปลาเตือนมันได้ปล่อยป่ะ แม่ไหม ไหมครับเอาไหม โหลดที่ดีครับ ตัวนี้นี่ว่าได้ โหลดสามสี่เที่ยวแล้วเนี่ยลองใส่ เงี้ยหลายๆเหมือนกันนะ หาเลือกตามไม่เปล่งใส่ครับ หาเลือกตามไม่เปล่งใส่พี่น้อง ได้มันมันๆเด้อลูกเด้อ นี่ครับแม่เป่งสามตัวครับ อย่าคิดหนาปลาตัวนี้เด้ ส่งเก่งแน่นอน ดึงสามที่เที่ยวแล้ว รุดทั้งสามที่เที่ยว เที่ยวนี้ ก็จะบ่พลาดดอกพี่น้อง แล้วตั้งใจกัน ห้ามเป็นปลาตัวใหญ่ครับ ลุ้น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  อันเบ็ดไม้นี่คือ มิดชีรีแท้เนาะ โอ้หล่อนแล้วตัวนี้ อากาศช่วงนี้ก็ ร้อนอบอ้าวครับ ฮ้อนฮ้อนพี่น้อง มันมาย่ำเว้นย่ำคืน ย่ำเว้นก็ฮ้อน ย่ำคืนก็ฮ้อนเบิดเมี่ยง มื้อนี้บ่เอาหลายแล้วครับมื้อนี้สิบตัวคือเก่าน่ะ เรียบร้อยแล้ว ดึงโอ้ยอีกแล้ว หลุดดีแต่ตัวนี้ไหม ไม่มึงนะ เดี๋ยวเห็นหน้าปลาตัวนี้ไป สี่เที่ยแล้วครับ ตอดมาตอดมากินได้ยามเผื่อเว้ย ข้าใส่เงียอยู่รุดหมดเลยเงียไป เอ้า ฉันนั่งตกปลาอยู่ริมตลิ่ง ระหว่างการล่อควายนี่เตยม่วนแค้น สู่พี่สู่น้องฟังจักบาทซะบ่ <laughs> แต่เป็นโลกค่อยบิดค่อยเบิดนี่บ่ได้ร้องบ่ได้ลำจักเทื่อพี่น้อง พุ่นละแต่ปีใหม่พุ่นละ ผู้หายหลายครับ ทั้งผู้หายทั้งเสียงบ่ดีครับ <laughs> คนก็เลยบ่จ้าง เรียบร้อยบ่มึง เรียบร้อยบ่ สิแม่นตัวนั่นแหละครับตัวตอดเบ็ดผมดีๆแล้วก็รุดนั่นแหละ เทียที่หาครับจังไดครับดึงเทียที่หาจังไดพี่น้อง อ๋อ มา เรียบร้อยอีกแล้วครับเรียบร้อยอีกแล้ว เอารุดรุดรุดโอ้ตาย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  เรียบร้อยเนี่ยครับ ตกน้ำทำไปลาด บอกอยู่ของพร้อมบ่เนี่ย หือ ต้นของ พากระโดดลงน้ำ ช่วยดีผมนี่ก็ได้ ไม่เป็นไรครับเอาใหม่ครับ เอิดหมูครับ มันไปเอิดหมูเอิดพวกกันมาสิดอก นะเอิ้นหมู่เอิ้นพวกมา เอิ้นบักรุ่นบักสามโลรถมา อันเบ็ดอันฝรั่งนี่คือจีมิดมิดบุนี่ อืม ว่างไว้หม่องใหม่ซะบ่เบ็ดฝรั่งนี่เนาะ มิดแท้ เริ่มมิดแล้วครับเริ่มมิดแล้ว ของดีมันจะไหน เริ่มมิดแล้วครับ เอา ที่ใหญ่มองก็คือส่งห่อนเนี่ยบู้ ของผมบ่มีเว้ย ทางพุ่นก็บ่มีห่มครับ ไหนลองมึงกันนะ ให้ไปลองมึงพี่น้อง ที่ใหญ่ขั้นนี่ดอก คันไม้ไผ่นี่ดอกพี่น้อง ใหญ่ไปท่าไม้ครับ ห้ามเขาท่าครับ อึ๊บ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 อย่าของนะลูกเด้อขาดปลดบ่ยังดอก ของเด้อ เออ ไม่แอมึง งาค่อยกอตาค่อย โอ้มันนี่ก็ห่มกันเลย อันนี้ละ รอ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 มา งานเขาแล้วครับพี่น้องครับ <laughs> ปลายังมีดึง ของเลย เอ็งนั่นเอาบาดนิดหน่อย เฮ้ย ของมันเพิ่งเปิด ไม่ได้ขึ้นเมื่อสบายเนี่ยของเราเนี่ย ตอนนี้ยอดครับ ได้ปลานิดหน่อยเจ็ดตัวแล้วครับ อีกสามตัวก็พอดอกพอได้อยู่ได้กินก็พอ พอถ่ายมันออกแม่แพ้ลูกเนี่ย จักสิบกว่าตัวก็พอแล้วครับ พอได้กินใส่เทียงครับพอได้กินกับตำฮวงพี่น้อง เอาเรียบร้อยแล้วปลดได้แล้วใส่เงี้ยบ่เนี่ย อืมมดดำน้อย กินไข่มดแดงง่ายแล้วบ่เนี่ย อืม ต้องมีมิดแต่พวกเนี่ย เรียบร้อยครับ ครับพี่น้องครับตอนนี้ได้ปลา เดี๋ยวนับปลากัน หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด ครับได้ปลานี่เจ็ดตัวครับตอนนี้ครับ ว่าจะเอาอีกสามตัวนี่แหละผู้เฒ่าโทษเอิญแล้ว เขาเจ้ามีธุระยังบุนี่ เดี๋ยวผมจะเข้ากันพี่น้องครับ เดี๋ยวผมสถานการณ์กันแต่ผู้เฒ่าโทษไม่อีกก็จะขึ้นเมื่อเลยครับ ได้เท่าไรก็เอาเท่านั้นนะครับอย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ้าววูดีนะครับช่อง อะเมซิ่ง อีสานครับผม เพื่อเป็นกำลังแรงใจครับ ในการทำคลิป ในการพัฒนาคลิปให้พี่ให้น้อง ได้เบิ่งได้แง่งกันครับ รูปยอดครับ ผู้เฒ่าโทรน้ำอีกแล้ว สองสามสายแล้ว เพิ่นโทรมาเอิ้นไปเฮ็ดหยังบุนี่ สรุปยอดครับ ได้ปลานิลน้อย เจ็ดตัวครับเอาซ้ำนี้ก็พอแล้วพี่น้องพอได้กินเที่ยงครับ แล้วก็ไข่มดแดงก็ยังเหลืออยู่ ไข่มดแดงก็เหลือหลายเติบครับที่แบ่งไว้ให้ย่าอยู่เฮือนก็เหลือหลายเติบครับ ก็จะเอาไข่มดแดงที่มันเหลือนี่แหละ เอาไปก้อยแล้วก็ ตำบักหุ่ง แล้วก็ต้มปลานิ่น ที่ได้นะครับเจ็ดตัวครับ มากินข้าวเที่ยงกันเด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ้าววุฒินะครับช่อง อะเมซิ่ง อีสานครับ เพื่อเป็นกำลังแรงใจ ในการทำคลิป ให้พี่ให้น้องได้เบิ่ง ต่อๆไปครับผมสำหรับคลิปนี้ขอบคุณ สวัสดีครับ